ครับสวัสดีครับพบกับบอส KC Racing คนเดิมนะฮะผม วันนี้นะฮะเราจะมาติดตั้งนะครับเป็นโช้ค Profender Fitz C นะฮะใน Civic เอฟ ซี ดำปิดปีคันนี้นะครับผมในชุดนะฮะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับมีโช้คมีสปริงนะฮะ แน่นอนนะครับผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ นี่ Civic เอฟ ซี เนี่ยผมบอกเลยแล้ว feeling นุ่มหนึบนะครับขับสบายนะครับบางคนจะชอบบอกว่านุ่มกับหนึบมันคนละทางมันไม่ใช่นะฮะ มันจะอยู่ที่ระดับที่ใกล้เคียงกันนะฮะมันไม่ใช่นุ่มกับแข็งนะเพื่อนๆหนึบมันยังอยู่ในแบบระหว่างกลางนะครับ strut ตัวนี้ปรับได้ สิบหก ระดับนะครับมาพร้อมกับค่า K ที่น้อยกระจิตลิตและผมก็จำไม่ได้อีกเช่นเคยนะฮะว่าค่า K เท่าไหร่นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าวัสดุของ Profender เขาดูแข็งแรงทนทานนะแล้วก็แบบ finishing ต่างๆก็ทำมาดูดีมากนะเพื่อนๆแล้วก็ strut ด้านหลังเนี่ยปรับง่ายโคตรๆเลยนะฮะก็คือล้วงมือไปหลังล้อนะครับ แล้วก็หมุนปรับได้เลยแต่ว่าระวังท่อลวกมือนะครับผมระวังนิดนึงนะเพื่อนๆนะ นี่ติดตั้งกันประมาณนี้เลยคันนี้ใส่คำโช้คมาด้วยนะฮะโอ้โห สีแดงแป๊ดเลยนะครับผม
Sean on the beat.
นี่นะฮะตอนนี้ก็กำลังติดตั้งโช้คหลังนะฮะก็จะ ประมาณนี้จริงๆโช้คหลังไม่มีอะไรเลยนะคือติดตั้งง่ายมากนะครับในใน Civic เอฟ ซี คือแบบยิงน็อตขึ้นไปสองตัวนี้คือจบเลยนะฮะ เหลือแล้วก็ยิงน็อตข้างล่างอีกตัวหนึ่ง <laughs> อย่าลืมอย่าลืมยิงน็อตข้างล่างไปด้วยนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับผมช่างทำหน้าซีเรียสน่าดูเลยนะฮะ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้ครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ติดตั้งกันได้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็แน่นอนนะฮะติดตั้งโช้คกันที่เรานะฮะเราเราตั้งศูนย์ให้ด้วยนะครับผมเราตั้งศูนย์แล้วก็ปรับแคมบง camber อะไรให้เรียบร้อยนะฮะเข้าที่ที่มันควรจะเป็นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเผื่อศูนย์เอียงเนี่ยเรามีรับประกันให้ด้วยนะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจนะครับในชุดนี้ก็โทรมาได้เลยครับผมเบอร์ผมขึ้นไว้ข้างหลังนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมโบ๊ท KC Racing ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Sean on the beat.